สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู Ninja สามร้อยนะครับ สีเขียว สวยๆ ใสๆ ฉ่ำๆเลยครับ ดอกยางหน้าหลังเต็มนะครับ โซ่สเตอร์ ใช้อีกยาวครับผม ผ้าเบรกหน้าหลังเต็ม ภาษีหกสี่ไม่ขาดนะครับ สีเงามากนะครับ รถสวยไมล์น้อยนะครับคันนี้ ไมล์สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดโล เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดโลนะครับ เครื่องเงียบกิ๊บครับผม เครื่องเงียบกิ๊บเลย เสียงท่อไม่ดังมากนะครับ นะครับ เครื่องเงียบกิ๊บครับผม ไฟหน้าหลังติดครบนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานครับผม เอกสารครบพร้อมโอน รถสวยไมล์น้อยๆอย่างนี้หายากแล้วครับผม สนใจเข้ามาดูก่อนได้ครับ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ